ต้องเรียกว่าหุ้นไทยอาการหนักครับ ตอนเช้าเปิดตลาดมาอยู่ที่ระดับ 1,332.74 จุดครับ ก่อนที่จะมีการปิดไปในช่วงเช้าปรับลดลงไป 16.09 จุดครับ หรือ 1.21% โดยมีหลากหลายปัจจัยที่ทำให้หุ้นเนี่ยไปอยู่ในแดนลบนะครับ เนื่องจากความไม่แน่นอนของสถานะทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นประเด็นของคุณ เศรษฐาทวีสินนะนายกรัฐมนตรีที่โดนยื่น ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเสถียรภาพต่างๆของรัฐบาล และแน่นอนครับ กรณีในการยุบพรรคก้าวไกล นั่นก็เป็นสถานการณ์ที่สำคัญซึ่งทำให้ปัจจัยทางด้านการเมืองเนี่ยส่งผลต่อเศรษฐกิจนะครับ โดยเฉพาะหุ้นไทยเนี่ยปิดลบลงไป บวกกับตัวเลข Non Farm Payroll ของสหรัฐอเมริกาครับ ปรับตัวสูงขึ้น โดยเฟดเนี่ยอาจจะชะลอการปรับลดดอกเบี้ยนานไปกว่าที่เราคาดการเอาไว้นะครับ จึงมีแรงขายในกลุ่มพลังงานเนี่ยออกมาเยอะครับ